ทาเครุเซกาวะซัดเดือดเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์ซุปเปอร์ไฟท์ในฝัน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Life Skill อีกแล้วครับสำหรับวันนี้ครับก็อยู่กับรายการแฟนมวยว่าไงครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวลือนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องจริงนั้น เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่โอ้โหจริงๆครับสำหรับเรื่องราวที่ทาเครุเซกาวะนั้นจะมาบุกศึกวันลุมพินีในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ซึ่งก็ถือว่าเป็นการกลับมาของเจ้าตัว และทางด้านบิ๊กบอสชาตรีบอกว่าเป็นการเรียกกระแสครั้งใหญ่สำหรับศึกวันลุมพินีครับ และทางด้านบิ๊กบอสเองครับก็บอกว่ายังไม่ออกข่าว เดี๋ยวออกไม่ได้ครับ เพราะว่าเป็นข่าวใหญ่มากครับสำหรับการกลับมาของทาเครุในครั้งนี้ ซึ่งนั่นครับยิ่งไม่บอกยิ่งทำให้แฟนมวยนั้นสงสัยไปใหญ่ครับ และก็มีทางด้านสื่อข่าวสื่อข่าวหนึ่งครับ สอบถามทางด้านเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์ในการสัมภาษณ์ และทางด้านเจ้าเสือใหญ่ครับก็บอกว่ามีรายการในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนด้วย ก็ถือว่าพูดคลับคล้ายคลับคลาครับ เหมือนกับจะได้เจอกับทาเครุอะไรประมาณนี้ แต่ก็ถือว่าไม่ได้ยืนยันอย่างแน่นอนครับ ว่าจะได้เจอกับทาเครุแต่เจ้าตัวนั้น ถ้าเกิดว่าได้เจอกับทาเครุเจ้าตัวนั้นก็พร้อมสู้ครับ ซึ่งเจ้าตัวก็อยู่ในรุ่นฟลายเวทรุ่นเดียวกันกับทางด้านทาเครุเซกาวะด้วยครับ และในอดีตครับทางด้านเจ้าเสือใหญ่ก็เคยชกกติกาคิกบ็อกซิ่งใน เค วัน เหมือนกับทาเครุมาแล้วด้วย ซึ่งนี่ครับก็ถือว่าเป็นการประติดประต่อกันครับสำหรับคู่นี้ระหว่างทาเครุเซกาวะกับทางด้านเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์ครับมาท่านผู้ชมทุกท่านครับยังไงเราก็ได้ลือกันไปแล้วครับสำหรับคู่มวยคู่นี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านประวัติแล้วก็สถิติไปพร้อมๆกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาในส่วนประวัติของทาเครุเซกาวะกันก่อนเลยครับทาเครุเซกาวะส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรอิงจากเว็บไซต์ OneChampionship จากประเทศญี่ปุ่น ปัจจุบันอายุ สามสิบสอง ปี จากทีมวาซิเลียส มาในส่วนของทางด้านเจ้าเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรี หรือเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์นั่นเองครับ ส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตรอิงจากเว็บไซต์ OneChampionship จากประเทศไทย ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปี จากทีมสอเดชพันธ์คู่นี้ครับก็ถือว่าอายุห่างกันพอสมควรครับ ประมาณ สิบ ปีโดยประมาณเลยทีเดียว แต่เรื่องฝีมือแล้วนั้น โอ้โห เรื่องของพลังหมัดของทั้งคู่ เรียกได้ว่าขี่พายุทะลุหมัดเลยก็ว่าได้ครับ มาดูในส่วนสถิติของทาเครุเซกาวะครับ ในการเข้ามาในศึก ONE Championship เพียงครั้งแรกและก็เป็นการพ่ายแพ้กับทางด้านซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าไปแบบครบ ห้า ยก ในการขึ้นชิงแชมป์ในกติกาคิกบ็อกซิ่งในศึก วัน หนึ่งหกห้า ที่ประเทศญี่ปุ่น ไปแบบสนุกสุดมันสำหรับไฟต์นั้นครับ มาดูในส่วนสถิติของเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์ครับสำหรับ สาม ไฟต์ล่าสุดของเขาครับ เป็นการชนะคะแนนเพชรสุขุมวิทบอยบางนา และไฟต์ต่อมาครับก็เป็นศึกใหญ่วันลุมพินีที่ ห้าสิบแปด ในการพ่ายคะแนนให้กับทางด้านก้องธรณีสอสมหมาย และในไฟต์ล่าสุดของเขาครับ ในการชนะน็อกยกที่หนึ่งพึ่งหลวงบ้านแรมบ้า ในศึกวันลุมพินีที่ ห หกสิบห้า ครับซึ่งก็ถือว่าทั้งคู่นั้นสุดยอดทั้งคู่ครับสำหรับเรื่องของสถิติ ถึงแม้ว่าทางด้านทาเครุเซกาวะพลาดท่าแพ้กับทางด้านซุปเปอร์เล็กในการชิงเข็มขัดในครั้งนั้น แต่มันพิสูจน์ให้เห็นแล้วครับว่าหัวใจของเขาแกร่งจริงๆครับ และพลังหมัดของเขานั้นพลาดไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวเลยครับสำหรับทาเครุคนนี้และทางด้านเจ้าเสือใหญ่ครับ ไฟล่าสุดโอ้โหในการจัดการหยุดสถิติชนะรวดของทางด้านพึ่งหลวง บ้านแรมบ้า เพียงยกที่หนึ่งด้วยพลังหมัดของเจ้าตัวครับ ก็ถือว่าเป็นอีกนักชกดาวรุ่งคนไทยคนหนึ่งเลยครับสำหรับอายุเพียง ยี่สิบสอง ปี กับฟอร์มอันสุดโหด เป็นที่เลื่องลือในการออกอาวุธได้ทุกกระบวนท่าสำหรับเจ้าเสือใหญ่คนนี้ครับ เอาละครับ หลังจากที่เราพอทราบประวัติแล้วก็สถิติมาคร่าวๆครับ เดี๋ยววันนี้แอดมินจะพาทุกท่านไปฟังเสียงแฟนมวยครับ ที่ข่าวนั้นลือออกมากระชอนเลยว่าทั้งคู่จะได้เจอกัน เดี๋ยวเราไปฟังเสียงพี่ๆแฟนมวยว่าเขาคิดเห็นอย่างไร เราไปฟังทัศนคติพร้อมๆกันเลยครับ มาในคอมเมนต์ที่หนึ่งบอกว่า ไอ คิว ลีลา การต่อสู้ถือว่าผ่านครับ แต่ความแข็งแกร่ง รวดเร็ว ไม่มั่นใจว่าจะทันทาเครุไหมครับ ให้กำลังใจเจ้าเสือใหญ่ครับ เม้นต่อมาครับบอกว่าเชียร์เจ้าเสือใหญ่มาตลอดครับ แต่ถ้าเกิดว่าเจอกับทาเครุเซกาวะคืองานหนักของเจ้าเสือใหญ่เลยครับ เม้นต่อมาครับบอกว่าไม่น่าไหวครับ ทาเครุแข็งแรง ทน กลัวเจ้าเสือใหญ่หมดแรงก่อนครับ เม้นต่อมาครับบอกว่าผมคิดว่าผ่านทาเครุยากครับ ทาเครุหนัก ทน เร็ว ลองลบภาพที่เจอกับซุปเปอร์เล็กออกไป แล้วดูก่อนหน้านั้นครับ เม้นต่อมาครับบอกว่าลุ้นเลยครับงานนี้ยังไงทาเครุก็เป็นต่อครับ แต่มั่นใจว่าหมัดคมคมของเจ้าเสือใหญ่กดทาเครุร่วงได้ครับ เม้นต่อมาครับบอกว่าไม่ได้อวยนะครับถ้ากติกาคิกบ็อกซิ่งในตอนนี้เจ้าเสือใหญ่ยังห่างกับทาเครุมาก แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกติกามวยไทย เจ้าเสือใหญ่อาจชนะแต่เหนื่อยหน่อยครับ เขาไม่ลงง่ายๆ อาวุธเร็วกว่าเจ้าเสือใหญ่ แต่เรื่องของความหนักวัดกันที่กระดูกมวยในกติกานั้นๆครับ เม้นต่อมาครับบอกว่ามวยอย่างทาเครุเจ้าเสือใหญ่สู้ได้แน่นอนครับ เพราะฝีมือก็ไม่ได้เป็นรอง รูปร่างก็พอฟัดพอเหวี่ยง ถ้าชกในกติกามวยไทย เจ้าเสือใหญ่น่าจะกินนิ่มเลยครับ แต่ถ้าเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งก็น่าจะสูสีและได้ลุ้นกันทั้งสองฝ่ายครับ เม้นต่อมาครับบอกว่าน่าจะผ่านได้ครับ ทาเครุมีแต่หมัดอย่างเดียว บังแข้งไม่เป็น นอกจากหมัดแล้วอย่างอื่นเรากินหมดครับ เม้นต่อมาครับบอกว่าถ้าชกกันจริงสูสีนะ แต่ทาเครุเขาทนมาก โดนนับยกเดียวสองนับ ลุกขึ้นมาสู้ต่อได้ และเอาตัวรอดได้ ถือว่าเก่งพอสมควร และทาเครุทนได้ถึงยกสุดท้าย สามวิสุดท้ายคือเฮือกสุดท้าย ที่น่ากลัวของทาเครุ ใครชกกับเขาจำไว้ให้ดี เม้นต่อมาครับบอกว่าเจ้าเสือใหญ่อาจจะแพ้ แต่ผมว่าไม่ได้แพ้จนสู้ไม่ได้ น้องเองก็ผ่าน เค วัน มาหลายไฟท์เหมือนกัน ประสบการณ์คิกบ็อกซิ่งดีกว่านักมวยหลายๆคนใน ONE ครับ เม้นต่อมาครับบอกว่าความอึดสู้ไม่ได้ ครบยกอาจแพ้คะแนน นอกจากจะน็อกเขาด้วยท่ายากเข่าลอย ศอกมหาประลัยเท่านั้น เม้นต่อมาครับบอกว่าเจ้าเสือใหญ่ตั้งแต่เจอเพชรสุขุมวิทมาเจอพึ่งหลวง ใครก็บอกว่าไม่ไหวก้องธรณีที่ว่าแน่ๆก็โดนนับเกือบเอาไม่กลับ ผมว่าเจ้าเสือใหญ่เกินที่เราจะคาดเดาครับ เม้นต่อมาครับบอกว่าผมมองว่าเจ้าเสือใหญ่สู้ได้ครับ มวยอาวุธครบเครื่องกว่า และมีดีกรีไปไกลถึงรอบรองมวย เค วัน ส่วนทาเครุมีหมัดเป็นส่วนมากที่ใช้ ผมว่าเจ้าเสือใหญ่มีดีพอครับ เม้นต่อมาครับบอกว่าผมมองว่าเจ้าเสือใหญ่เสียเปรียบมากๆครับ ขนาดซุปเปอร์เล็กยังกดไม่ลงก็คิดเอาครับ แต่ถามว่าสู้ได้ไหม สู้ได้แต่มันเสียเปรียบครับ เม้นต่อมาครับบอกว่าสู้เขาไม่ไหวครับ ประสบการณ์เราน้อยกว่าเขาขึ้นลิฟต์เร็วไป เต็มกลืนเลย เกรงจะเสียของครับ เม้นต่อมาครับบอกว่าสู้ได้ครับ ทาเครุเข้ามาชกไม่ระวังอาจถูกเข่าลอยถึงน็อกได้ครับ เม้นต่อมาครับบอกว่าทาเครุน่าจะมาต่อยมวยไทยครับ เห็นบอสชาตรีพูดอยู่นะ ถ้ามาหมัดแกหนักเอาเรื่องอยู่นะ ทาเครุ เม้นต่อมาบอกว่าหากทนพลังหมัดได้ ผมว่าสูสีครับ เพราะว่าเจ้าเสือใหญ่ก็เคยต่อยคิกบ็อกซิ่งมา เม้นต่อมาครับบอกว่าเจ้าเสือใหญ่สู้ไม่ได้ครับ ความทนทานต่างกัน ยกหนึ่งถึงยกสองพอได้ ยกที่สามโดนเบียดต้านไม่ไหวแน่ครับ เม้นต่อมาบอกว่าถ้าเจอกันจริงๆคู่นี้ก็น่าสนุกครับ ระหว่างหมัดทาเครุกับอาวุธครบเครื่องอย่างเจ้าเสือใหญ่ เม้นต่อมาบอกว่าอาวุธมวยสู้ได้หมดครับ แพ้อย่างเดียวคือความอึดความทน ถ้าไม่น็อกเขาก็แพ้คะแนนครับไฟนี้ และนี่ครับก็ถือว่าเป็นความคิดเห็นของพี่ๆแฟนมวยครับ ต่อคู่มวยระหว่างทาเครุเซกาวะกับทางด้านเจ้าเสือใหญ่ ถ้าเกิดว่าหากได้เจอกันจริงๆ ในศึกวันลุมพินีในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยาที่จะถึงนี้ครับ ก็ถือว่าแฟนมวยมีความคิดเห็นแตกต่างกันออกไปครับ แต่สำหรับคู่นี้ถ้าเกิดว่าประกบกันออกมาครับ หลักๆในรูปแบบการชกของทั้งคู่นั้น ซึ่งก็ถือว่าเป็นมวยที่บู๊ดุดันเหลือเกินครับสำหรับทั้งคู่เอง หลักๆก็คือพลังหมัดของทั้งคู่ ซึ่งถ้าเกิดว่าประกบมาเจอกันแบบนี้น่าจะสนุกอย่างแน่นอนครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ